หรือว่าคลิปเต็ม
ลืมเลยแม่ตั้งแต่วันซ้อม
ปากกา ขอตัวก่อนนะ
เอาดีๆนะเด็กๆกลับบ้านดีๆ แม่ได้พี่นก
นกสวัสดีครับ เด็กๆออกมาจากเข็นรถแล้ว เข็นรถออกเลยออกเลย
โอ้ยเขียนให้ด้วยน่ารักจังเลย เพราะว่าเครียด ไปด้วยก็
ไปดูด้านนู้นไปอยู่ด้านนู้น
โอเคไป
เฮ้ยเดี๋ยวได้ปะวะ โอ้ย โอ้ยยังไงอยู่เลย รถจะต้องโค้งมาทางนี้หน่อย นะคะบ๊ายบาย